กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ 6 ของฤดูกาล ลิเวอร์พูลของพวกเราครับท่านผู้ชมจะเปิดแอนฟิลด์นะฮะต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยนะฮะ โดยคู่นี้นะฮะแข่งกันวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายนนะครับห้ามลืมนะฮะก็คือวันพรุ่งนี้ โดยตามเวลาประเทศไทยนะครับ 2 ทุ่มตรงนะฮะ ถ่ายทอดสดทาง True Premier League Football HD3 นะครับ วันนี้ก็มาชมบทวิเคราะห์นะครับคู่นี้สภาพความพร้อมนะครับแล้วก็ line up ที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามและบทวิเคราะห์นะครับจากสื่อต่างประเทศนะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเราท่านผู้ชม ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆนะครับ ตอนนี้ในฟอร์มร้อนแรงมากด้วยผลงานการชนะรวด 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับท่านผู้ชมโดยล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะ LASK Linz นะฮะถึงออสเตรีย 1-3 นะครับในแบบฉบับที่เสียวอีกแล้วนะครับโดนนำไปก่อนและพลิกแซงนะฮะ โดยเป็นการเอาชนะในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ แต่ว่าในศึกพรีเมียร์ลีกหรือว่าเกมลีกเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะซึ่งก็เก็บ 13 แต้มนะครับจากทั้งหมด 15 แต้มเต็มนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีลุ้นแชมป์นะครับอยู่อันดับที่ 3 ตามหลังซิตี้นะครับจ่าฝูงอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยในฤดูกาลนี้นะฮะโดยในเกมลีกล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็แพ้แมนซิตี้นะครับ แบบหวุดหวิด 1-3 นะครับ ก็หล่นมาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะครับส่วนยูโรปาลีกกลางสัปดาห์พวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะ เบกาโทโลโปลานะครับทีมจากเซอร์เบียไปได้3-1 สกอร์เดียวกันกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาชมบทวิเคราะห์นะครับแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ตารางคะแนนนะครับล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ เข้าสู่นัดที่ 6 นะครับแมนซิตี้ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับมี 15 แต้มเต็มนะครับจากการชนะ 5 นัดรวดนะครับอันดับที่2ท็อตแนมสเปอร์นะครับ มีอยู่ 13 แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลอันดับที่10อันดับที่3นะครับ13 แต้มเท่ากันนะครับมีอาร์เซนอลด้วยนะครับที่มี 13 แต้มเท่ากันนะครับ โดยเราเป็นรองแค่ประตูได้เสียนะครับแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนคู่ต่อกรของเรานะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ กุนซือเดวิดมอยนะฮะอยู่อันดับที่6นะครับมีอยู่ 10 แต้มนะครับปีนี้มาดีจริงๆนะฮะเกมรับเหนียวแน่นเกมรุก ก็อาศัยเรื่องของการโต้ขับนะครับ ก็ทำให้เวสต์แฮมเนี่ยบินสูงนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะครับ แน่นอนแบบฉบับการคุมทีมของ เดวิดมอยนั้นคงจะรู้ดีนะครับเน้นเหนียวไว้ก่อนนะครับและอาศัยการเล่นโต้กลับนะครับ ส่วนท้ายตารางนะครับ ก็ยังมีเอเวอร์ตันนะครับอันดับที่ 18 เบอร์ลี่นะฮะอันดับที่ 19 ลูตันทาวน์นะครับอันดับที่ 20 โดยลูตันทาวน์เนี่ยแข่งไป 4 นัดยังไม่มีแต้มนะครับแพ้รวดเลยนะฮะส่วน ทีมที่มีแต้มเดียวนะก็มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันเบอร์ลี่นะครับมีแค่แต้มเดียวแต่ทางฝั่งเชฟฟิลด์และเอเวอร์ตันนั้นแข่งมากกว่าทางเบอร์ลี่และลูตันนะครับโอ้โห เอเวอร์ตันปีนี้น่าเป็นห่วงนะฮะนี่คือตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์ครับส่วนกลางตารางนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่13นะครับทางฝั่งเชลซีอันดับที่14นะครับส่วนนิวคาสเซิลอันดับที่12นะครับ แมนยูมี6แต้มนะครับเชลซีมี5แต้มนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่อไปนะฮะเรามาดู สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ Head to Head ต้องย้อนกลับไป6นัดหลังสุดนะครับ โดย6นัดหลังสุดนะครับแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ลิเวอร์พูลของเราชนะไปกับเวสต์แฮมนะครับแต่ ในลักษณะรูปแบบนั้นก็คือเหือดขึ้นคอนะครับโดยไปเยือนเวสต์แฮมนะครับเอาชนะได้ 2-1 นะครับเล่นที่แอนฟิลด์ชนะได้ 1-0 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ ส่วนย้อนกลับไปนะครับในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ลิเวอร์พูลของเราก็ เปิดแอนฟิลด์นะฮะชนะเวสต์แฮมได้ 1-0 แต่ออกไปเยือนนั้นแพ้เวสต์แฮม 3-2 นะครับและฤดูกาลรองลงไปอีกนะครับ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ เอาชนะไปกลับนะครับ 3-1 แล้วก็ 2-1 นะครับชนะ 2-1 ที่แอนฟิลด์นะครับปี 2020 ถึง 2021 นะครับบทสรุป 6 นัด ย้อนกลับไปนะครับสถิติ Head to Head ลิเวอร์พูลเพียงพล้ำแพ้แค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะครับก็คือปี 2021 ถึง 2022 แพ้ให้กับเวสต์แฮม 3-2 นะครับสรุปสถิติเราค่อนข้างคมนะฮะ นี่คือสถิตินะครับ Head to Head 6 นัดหลังสุดย้อนกลับไป ต่อมาเรามาดูสภาพความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่นัดเจอกับลินนะครับในศึกยูโรปาลีกมีการ rotation นะครับเพื่อรักษาความสดแล้วก็ ส่งนักเตะที่เป็นตัวจริงลงเล่นในช่วงครึ่งหลังเพื่อ ไปยืดเส้นยืดสายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพทีม ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับมีขาดเพียงแค่2คนก็คือติอาโก อัลคันทาร่านะครับ คือไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้แน่นอนนะครับแต่ในรายงานนั้น ติอาโกแยกซ้อมนะครับกำลังเรียกความฟิต แต่เรื่องอาการบาดเจ็บไม่มีแล้วนะครับแค่เหลือความฟิตเท่านั้นเองนะครับส่วนเทนนั้นนะครับ ต้องซื้อใจว่าจะส่งลงเล่นไหมนะครับแต่ล่าสุดนั้น หายแล้วนะฮะ ต้องลุ้นกันวินาทีสุดท้ายเลยนะครับแต่สื่อบอกว่าน่าจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ สภาพทีมนิวนะครับที่ได้กล่าวไปนะครับ กัปตันเวอร์กิล ฟานไดค์ return กลับมานะครับหลังจาก พ้นโทษแบนแล้วนะครับเป็นนิมิตหมายดีนะครับ ที่ติดโทษแบนไปเพราะปากของตัวเองนะครับไปต่อว่าผู้ตัดสินนะครับก็ เกมนี้มีแน่นอนนะครับ นัดเจอกับเวสต์แฮมจะได้จับคู่กับโกนาเต้นะครับส่วนเทนนะครับต้องลุ้นวินาทีสุดท้ายแต่ล่าสุดนั้นรายงานบอกว่าน่าจะฟิตทันนะครับบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับเพราะเขาไม่ได้เล่นในทีมชาตินะครับแล้วก็กลางสัปดาห์ก็ไม่เล่นนะครับหยุดมาถึง2สัปดาห์นะครับน่าจะพร้อม ส่วนกองหลังอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับก็ พร้อมลงเล่นนะครับหลังจากได้ชิมลางแล้วนัดเจอวูแฮมตันนะครับ ช่วงท้ายลงมาแทนคอนซ่านะครับก็ทำดีนะครับฉะนั้นแนวรับของเราจะกลับมาแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฟันไดจับคู่กับโกนาเต้นะครับส่วนฟูลแบ็กขวาก็น่าจะเป็นเทนที่จะพร้อมนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของ ทีมลิเวอร์พูลนะครับในมือของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ เราข้ามฟากมาดูของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหน่อยนะครับของกุนซือเดวิดมอยนะครับ ตอนนี้เดวิดมอยก็ค่อนข้างมีทีมที่ให้เลือกใช้งานได้ค่อนข้าง ยอดเยี่ยมนะครับก็คือนักเตะค่อนข้าง full team นะครับ โดยผู้เล่นที่ต้องรอเช็คความฟิตมีแค่คนเดียวก็คือเอสซันอาวาเรสนะครับ แนวรุกนะฮะ ในสื่อรายงานบอกว่าก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกนะครับแต่อาจจะมี มากสุดก็คือมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ อ่ะทีมนิวนะครับเขาบอกว่าทางฝั่งของเดวิดมอยนะครับในช่วงซัมเมอร์เนี่ยไปซื้อทางด้านของ คอนสแตนตินอส มารัสปานอสนะครับ มาเข้ามาสู่ทีมนะครับแล้วก็ ลงเล่นนัดล่าสุดเนี่ย สร้างความประทับใจให้กับเดวิดมอยนะครับ เดี๋ยว รอดูอีกทีว่าอาจจะติดใจแล้วส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับ นักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าแอดมินขออ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคอนสแตนตินอส มารับปานอสนะครับ <laughs> ชื่ออ่านยากนิดนึงนะฮะส่วน ตำแหน่งอื่นๆก็คือ โมเมดคูดุสนะครับก็พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเดวิดมอยเช่นเดียวกันนะครับ โมเมดคูดุสนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของเอดสันอาวาเรสนะครับต้องรอทดสอบความฟิตนะครับ แค่คนเดียวนะครับนี่คือสภาพทีมของขุนขอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ full team นะฮะมีปัญหาแค่ เอดสันอาวาเรสเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาเรามาดู รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับและ line up นะฮะ ของลิเวอร์พูลของเรานะครับจะมาภายใต้ระบบ 4-4-3 นะครับของกุนซือเจเก้นคล็อปนะครับ ก็จะมีการปรับค่อนข้างเยอะหลังจากนัดที่แล้วเนี่ยส่ง ผู้เล่นตัวสำรองและดาวรุ่งลงไปยืดเส้นยืดสายนะครับคราวนี้ ต้องเป็นตัวจริงละนะครับในศึกพรีเมียร์ลีก โดยผู้รักษาประตูแน่นอนเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับกองหลังก็ โรเบร์ตสันจะได้กลับมานะครับหลังจากนัดที่แล้วคอสตาสมิกัสได้ลงเล่นนะครับ เป็นตัวจริงนัดเจอกับ ลินนะครับแต่โชว์ฟอร์มไม่ดีฮะสมิกัสนะครับค่อนข้างเสียบอลเยอะ ส่วนแนวรับก็จะเป็นเบอร์กิฟันไดนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกโนเต้ฉะนั้น อาจโจเอมมาติฟโจโกเมสหรือแม้แต่ตั้งคอนซ่าเนี่ยจะตกไปเป็นตัวสำรองนะครับส่วนขวาสุดนะครับก็มาลุ้นกันซื้อใจบอสด้วยนะครับแต่แหล่งข่าวบอกว่าน่าจะพร้อมนั่นก็คือเทนต์อาเล็กซานเดอร์โนนะฮะแต่ถ้าหากไม่พร้อมก็ยังมี โจโกเมสรอ standby นะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กขวานะฮะ รั่วเหลือเกินโจโกเมสนะส่วนกองกลางนะครับน่าจะเป็นชุดนี้แหละนะครับลงเล่นกันมา3นัดติดแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีโดมินิก สบอสไลนะครับ จะยืนทางไป ทางด้านซ้ายนะครับ ตรงกลาง อาจจะเป็นเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็อเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์นะครับจะได้กลับลงมาเป็นตัวจริงนะครับ ซึ่ง กองกลาง3คนเนี่ยบางทีก็น่าจะสลับกันยืนนะครับบางทีโซบอสไลก็มายืนทางด้านขวาแม็กอลิสเตอร์ก็มายืนตรงนี้ตรงกลางนะครับส่วนเคอร์ติสโจนนะเล่นได้หมดอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับก็คือทั้ง3คนเนี่ยยืนตรงไหนก็ได้นะครับคือลักษณะการยืนนั้นมันไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ทีมที่เจอนะครับแต่บอสซื้อตัวนักเตะมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับซึ่งแดนกลางเนี่ยคือโยกไปจับเล่นตรงไหนก็ได้ทั้ง3คนนี้นะครับแต่ต้องอยู่ตรงกลางนะฮะนี่คือความหลากหลายของลิเวอร์พูลนะครับส่วนแนวรุกนะครับโอ้โห คือเลือกยากนะครับแนวรุกมันค่อนข้างที่จะหลากหลายในแต่ละเกมเนี่ยบอสคือปวดหัวเลยนะครับว่าจะใส่ใครลงเล่นก่อนนะครับแต่บอสมีรายชื่อในใจคือ2คนเนี่ยแน่ๆนะฮะนั่นก็คือหลุยส์เดอาร์ตนะครับทางด้านซ้ายนะครับโชว์ฟอร์มดีสม่ำเสมอนะครับส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นโมเมดซาร่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะนัดที่แล้วก็ได้ลงเล่นยืดเส้นสายช่วงครึ่งหลังนะครับอีกคนนึงเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ มันมีชื่อหลายคนเลยนะครับอย่างเช่นดาร์วิน นูเญซฟอร์มกำลังดีขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ ดิโก้โจต้าก็เล่นได้นะครับนี่แหละครับคือปัญหา แต่บอสยังคงชื่นชอบโคดี้กัปโปนะครับ แฟนๆลองไปสังเกตดูนะครับ บางทีกัตโปแบบ เงียบๆหน่อยฟอร์มไม่ค่อยดีแต่ก็เป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเขามีทีเด็ดในเรื่องของ เรื่องการเชื่อมเกมจากกลางไปหน้านะครับกัตโปนะครับอาจจะแล้วแต่สถานการณ์เจอกับเวสต์แฮมอาจจะต้องการนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ มีการครอบครองบอลที่เหนียวแน่นก็คือกัตโปเนี่ยครอบครองบอลเหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ โดนลุมเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับก็จะเป็นโอกาสส่วนดาร์วิน นูเญซนั้นเป็นศูนย์หน้า ในลักษณะเข้าฮอตนะครับโป้งเดียวจอดนะครับก็แล้วแต่จะเลือกสถานการณ์แบบใดนะครับแต่ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโคดี้ กักโปนะครับจะลงเล่นก่อนนะครับเพราะว่า ทางฝั่งดาร์วิน นูเยสนั้นบอสออกมาให้สัมภาษณ์ว่าใกล้ละใกล้ละนะฮะเหลืออีกปรับปรุงอีกนิดนึงก็จะได้สอดแทรกเป็นตัวจริงเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้โอ้โหแนวรุกคือเดาได้ยากนะครับว่าจะส่งใครลงเล่นนะครับแต่ซ้ายขวาน่ะน่าจะเป็นดีอาร์ตและก็ซาร่าค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับตรงกลางนั้นก็มาลุ้นเอานะฮะ นี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 นะฮะ เรามาดูทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างของกุนซือเดวิดมอยนะครับก่อนเกมเนี่ยโอ้โหก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่า ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสลุ้นแชมป์เลยนะครับชมนะครับเป็นการอวยก่อนเกมนะฮะตอนให้สัมภาษณ์นั่งให้สัมภาษณ์นะครับโดยเดวิดมอยจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ 4-2-3-1 ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของ อัลโมโซ อาเรโอล่านะครับ นำประตูทีมชาติฝรั่งเศสนะครับกองหลัง4คนนะครับขวาสุดก็จะเป็นวาเลนิเมียคูฟาลนะครับ เซนเตอร์ก็ใช้เคิร์สซูมานะครับ จับคู่กับทางด้านของนายเยฟอาเกิดนะครับ ซูมาอยู่ตรงนี้นะฮะอาเกิดอยู่ตรงนี้ส่วนซ้ายสุดเลยนะฮะก็จะเป็นเอเมอร์สันนะครับ ก็ยังไม่ที่ตรงกลางนะครับตัวรับ2คนยืนตังงาอยู่นะครับก็คือเจมส์วอร์ดพลาวที่เพิ่งซื้อมาใหม่จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะยืนจับคู่กับโทมัสชูเชกนะครับ ในลักษณะเป็นตัว box to box นะครับ ส่วนพราวนั้นจะยืนสูงกว่าหน่อยหนึ่งเพราะเป็นตัวรุกนะครับ กึ่ง ตัวรุกกึ่งรับนะ box to box นะครับส่วนแนวรุกจัดเต็มเลยนะโอ้โหน่ากลัวทั้งนั้นเร็วด้วยนะครับขวาสุดเป็นจารอดโบเว่นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับ ได้ลงเล่นแน่นอนนะครับตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นโมเมดคูดุสนะครับคอยทำเกมอยู่ข้างหลังอันโตนิโอนะฮะส่วนซ้ายสุดเลยนะฮะ ลูคัสปาเกต้านะครับคอยกระชากลักเลื้อยนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยโอ้โห basic ดีกันทั้งนั้นเทคนิคดีนะครับทั้งโบเว่นแล้วก็ปาเกต้านะครับส่วนหน้าเป้าทิ้งไว้เลยตัวใหญ่ๆนะครับเอาไว้ชนไว้เอาไว้ล่อนะครับนั่นก็คือ อันโตนิโอนะครับ ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ เน้นเหนียวแน่นไว้ก่อนนะพูดง่ายๆนะครับ ดูครับเหนียวแน่นและอาศัยการโต้กลับเร็วทั้งปีกสองข้างก็คือโบเว่นแล้วก็ปาเกต้า ที่จะคอสบอลมาให้กับอันโตนิโอเข้าฮอตทำประตูนะครับนี่คือ รูปแบบแผนการเล่นของคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ทำให้ตอนนี้พวกเขานะครับ เนี่ยฮะทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่6นะฮะของตารางคะแนนนะครับ โดยชนะไป3นัดแพ้1เสมอ1นะครับถือว่าโอเคนะครับเปิดตัวได้อย่างสวยหรูกับ ทีมกลางๆตารางนะฮะนี่คือ line up ของทั้ง2ทีมนะฮะต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับทางวูสกอร์ให้ใครชนะ แน่นอนนะครับให้ลิเวอร์พูลชนะแต่ ชนะไม่ขาดนะครับก็คือชนะแบบเฮือจับ นะฮะ โดยเขาให้ชนะ 2-1 นะครับ WhoScored นะครับอ่ะเรามาดูกันหน่อยทำไมให้ชนะ 2-1 นะครับ ตอนนี้ rate นะครับ rate ราคาก็แน่นอนลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านก็ต้องไหลไปทางลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูล win เนี่ยจ่ายแค่ 1.40 นะครับแล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 2-1 เนี่ยจ่าย 8.50 นะครับแล้วก็ ชนะ ขึ้นไปก็คือ 2 ลูกครึ่งนะฮะชนะ 3-0 อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยจ่าย 1.44 นะฮะคือจ่ายน้อยนะครับบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะนะครับแต่ WhoScored ให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 นะครับ โดยเขาบอกว่า มาดูเหตุผลหน่อยทำไมให้ชนะ 2-1 เขาบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นได้พักน้อยนะครับ แต่ว่าเขาอาจลืมไปแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นส่งทีมชุดผสมผสานลงเล่นนะครับ แล้วก็ เหมือนกันนั่นแหละนะครับเวลาพักเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็มีเท่าๆกันนะครับเพราะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับโดยลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะ LASK ลินมา 3-1 นะครับตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครโดยชนะ 4 นัดนะครับแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเองนะฮะในยูโรปาลีกก็ชนะมาด้วยเหมือนกันสกอร์ 3-1 นะครับ ก็ คนที่ทำประตูก็มีโมเมดคูดุสโทมัสชูเชกนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งทีม ที่เจอทำเข้าประตูตัวเองชนะมา 3-1 นะครับฟอร์มกำลังดีส่วนในลีกนะฮะ เวสต์แฮมแพ้เกมเดียวนะครับแพ้ต่อแมนเชสเตอร์นะครับ ในนัดที่แล้วนะครับแล้วก็นอกนั้นพวกเขาเก็บชัยชนะเหนือเชลซีไบรตันและลูตันนะครับ ชนะ 3 นัดชนะทีมใหญ่ นะครับแล้วก็ชนะไบรตันด้วยนะครับเชลซีนะฮะ คืออยากจะบอกว่า ถ้าเจาะเวสต์แฮมไม่ได้เนี่ยโดนโต้กลับเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะฮะเจอมาแล้วเชลซีกับไบรตันนะครับแพ้เวสต์แฮมมานะฮะส่วนนักเตะที่ฟอร์มดีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาสู่ขุนเขาเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นะครับนั่นก็คือเจมส์วอร์ดพราวนะครับ โดยยิงไปแล้ว2ลูกและ5แอสซิสต์นะครับจาก5เกมโอ้โห คุ้มจริงๆนะฮะในทุกรายการนะฮะ คือคุ้มมากนะครับเจมส์วอร์ดพราวนะครับซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่ช่วงหนึ่งนะครับทีเด็ดของแกเลยก็คือลูกนิ่งนะฮะท่านผู้ชมฉะนั้นลิเวอร์พูลห้ามฟาวอะไรที่มันพร่ำเพรื่ออย่าฟาวนะครับเพราะคนนี้เล่นลูกนิ่งดีนะครับส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์เนี่ย6นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะรวดเลยนะครับเนี่ย6แมตช์อยู่ในบ้านนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เขาก็เลยให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 นะครับจาก WhoScored นะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ของ WhoScored นะครับต่อมาเรามาดู แอดมินวิเคราะห์กันหน่อยขอออกตัวเช่นเคยนะฮะแอดมินก็เป็นแฟนบอลนั่นแหละนะครับเป็นคนธรรมดาก็อยากให้แฟนๆร่วมสนุกด้วยการวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับพิมพ์มาเลยนะฮะว่าลิเวอร์พูลจะใช้เทคนิคใดกำราบขุนค้อนเวสต์แฮมนะฮะมาฟังแอดมินกันหน่อย นะครับ แอดมินนะครับ คู่นี้ ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับเพราะเป็นเกมระหว่างทีมที่ทำผลงานได้ดีกำลังขาขึ้นเลยนะฮะท่านผู้ชมทางลิเวอร์พูลของพวกเราก็ฟอร์มร้อนแรงยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้แล้วนะในสไตล์การทำทีมของกุนซือเดวิดมอยนะครับก็คือเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วก็อาศัยเรื่องการโต้กลับเร็วนะครับเข้าทำประตูนะฮะ ซึ่งแน่นอนมาเยือนแอนฟิลด์นะครับสิ่งที่จะทำได้ก็คือ ตั้งรับอย่างอดทนแล้วใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้าง เข้าทำนะครับแล้วก็ ศูนย์หน้าที่สูงใหญ่อย่างอันโตนิโอนะครับเข้าฮอต ตรงนี้แหละคือ เดาไม่ยากเลยว่าเวสต์แฮมจะมาลักษณะนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนรูปเกมนั้นก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลของพวกเรา เป็นฝ่ายของบอลบุกเข้าใส่สถานเดียวท่านผู้ชมนะครับเพราะเวสต์แฮมเนี่ยมันตั้งใจมาตั้งรับอยู่แล้วนะครับรอสวนกลับตามแนวทางของน้ำมอยนะฮะทำมาทุกทีมก็ทำอย่างนี้แหละนะครับแถมยัง ลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย ต้องมีสมาธินะครับอย่าหลุดนะครับต้องอยู่ในสติของตัวเองนะครับเพราะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสไตล์รถบัส2ชั้นมันเป็นยังไงนะครับอย่างหงุดหงิดต้องมีสตินะครับพยายามอดทนไว้ก่อนนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเนี่ย ก็ต้องระวังหลังบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งเกมสวนกลับของเวสต์แฮมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแมนซิตี้โดนยิงมาแล้วนะครับโดยเฉพาะการเข้าทำของอันโตนิโอนะครับแล้วก็โบเว่นเนี่ยรวมถึงปาเกต้าทั้งด้านซ้ายเนี่ย นะครับ คือปั๊บปั๊บปั๊บบอล1 2 3เนี่ยแป๊บเดียวถึงหน้าประตูแล้วนะครับนี่แหละครับมันก็เลยทำให้การสร้างความแตกต่างของเวสต์แฮมที่เก็บ3คะแนน ที่เก็บชัยชนะ3นัดนะครับชนะเชลซีไบรตันและก็ลูตันเนี่ยก็เพราะว่าในเรื่องของการเล่นเกมโต้กลับที่มีความเฉียบคมนะฮะโดยเฉพาะจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยโอ้โหต้องระวังเลยนะฮะ นี่แหละครับเราต้องระวังหลังบ้านด้วยนะครับ เกมนี้นะโอ้โหดูแล้วอึดอัดเลยท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ภาพรวมเนี่ยเวสต์แฮมมาอุดแบบนี้นะครับแล้วก็ แน่นอนถ้าหากเกมมันยืดเยื้อไปเรายังยิงประตูไม่ได้กลับกลายเป็นกดดันนะครับ ก็คือ ลูกแรก ต้องมาให้ไวนะครับสำหรับแอดมินนะครับเพราะถ้าลูกแรกมาช้ากลายเป็นกดดันนะครับเพราะเราก็ เสียประตูกับทุกนัดด้วยและเกมรุกของเวสต์แฮมก็ไม่ธรรมดานะครับฉะนั้นนัดนี้นะครับดูอึดอัดแน่นอนนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยความที่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ ตายยากแล้วตอนนี้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือความและกำลังใจแหละกำลังเริ่มมาหลังจากพลิกกลับมาชนะได้หลายนัดแล้วนะครับเกมนัดนี้นะครับผมมองว่ายังไงเสียนะครับ เกมรุกของเราค่อนข้าง ฝากความหวังไม่ได้นะครับและไว้ใจได้นะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งคุณคอนเวสต์แฮมเนี่ยจะค่อนข้างมีความเหนียวแน่นเขี้ยวลากดินเลยทีเดียวนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าลูกเล่นนะครับและการก็ทำ อันหลากหลายของลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับ ทำให้ ลิเวอร์พูลของเราสามารถ จะเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ในเกมนี้นะครับแต่ จะไม่ถึงกับถล่มนะครับเพราะดูจาก แมตช์ผ่านๆมาของเวสต์แฮมมันเล่นเหนียวแน่นจริงๆนะฮะแล้วโต้กลับอย่างไวแถมยังมีทีเด็ดก็คือเรื่องลูกนิ่งอีกฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฮะ คือลูกแรกมาไวนะครับลิเวอร์พูลจะคลายความกดดัน ก็ คือมองนะตรงนี้เลยว่า ลิเวอร์พูลของเราห้ามเสียประตูไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะยากนะครับ เอาเป็นว่าไม่อยากเชียร์แบบในนัดที่ผ่านๆมาโดนนำไปก่อนแล้วมายิงคืนได้อันนี้เป็นบททดสอบเลยนะฮะเพราะเวสต์แฮมเนี่ยเหนียวแน่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเสียไปก่อนเนี่ยอันตรายฉะนั้นผมว่าบอสคงกำชับมาอย่างดีแล้วล่ะนะครับว่าอย่าเสียประตูให้กับเวสต์แฮมไปก่อนนะครับฉะนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลยิงนำไปก่อนปุ๊บเนี่ยคลายความกดดันตรงนี้แหละมันจะทำให้เวสต์แฮมนะครับบุกขึ้นมาสู่ลิเวอร์พูลใส่ลิเวอร์พูลทำให้เกิดช่องว่างให้เราเล่นงานเวสต์แฮมได้นะครับผมค่อนข้างมั่นใจอีกเกมว่าลิเวอร์พูลของพวกเราน่าจะเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นะครับกับแนวรับที่เขี้ยวลากดินจริงๆของเดวิดมอยนะครับดูระบบก็รู้นะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลของเรานะครับสกอร์คาดการณ์ลิเวอร์พูลจะเก็บ3คะแนนได้ด้วยการเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-2 หรือ2-1นะฮะ ในความคิดของแอดมินนะครับ คือต้องซื้อใจ เกมรุกของลิเวอร์พูลเกมนี้นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ full team ด้วยนะครับสำหรับตัวนักเตะนะฮะ ให้ลิเวอร์พูลชนะ 1-0 หรือ 2-1 แล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมคู่นี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็แฟนๆลิเวอร์พูลห้ามลืมนะครับพรุ่งนี้วันที่24กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรงนะห้ามลืมนะแล้วหลังจบเกมเรามาพูดคุยกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่กราบสวัสดีครับ